นี่วันนี้กว่าจะได้คิวนี่ก็ต้องรอมากรุงเทพนะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าไปอยู่โน่นเนี่ยอาจจะไม่ได้คิวมาเจอกัน
ครับผม
เอ้ยจากที่คุยกันเจอกันครั้งที่แล้วอะ
ครับ
สถานการณ์ทีมันแบบเปลี่ยนไปไหมโจ เพราะว่าตอนครั้งที่แล้วที่เราเจอกันมันคือเพิ่งจะกำลังจะเลื่อนชั้นถูกปะ
เปลี่ยนครับ ใช่ใช่ครับฟอร์มดีช่วงนั้น
เพิ่ งแบบกำลังจะเลื่อนชั้นแล้วก็ตอนนี้มาเล่นไทยลีก2แล้วโอ้โหยากกว่าเดิมไหม
ครับ ยากยากครับ
เนอะ
ก็ยากทุกแมตช์นะพี่เจอทีมไหนก็ยาก
เออ
ไม่ใช่ว่าจะหัวตารางท้ายตารางมันก็แบบเหมือนกันหมดใช่
เออ มันเป็นเกี่ยวกับเดินทางไกลด้วยไหม
เกี่ยวครับพี่เกี่ยวเดินทางไกลแล้วก็แข่งถี่แข่งพุธเสาร์พุธเสาร์อย่างนี้มัน
เกี่ยวปะ เออ
พักผ่อนมันไม่เพียงพอ
คือก็ตอนแรกอ่ะพี่ทักไปโจ้บอกว่าโอ้โหผมอาจจะไม่ได้มาพี่เพราะว่าผมเจ็บ
ใช่ใช่ครับ
แล้วแม่งแบบเตะทีจัดแล้วทีสองมันไม่เหมือนไทยลีกหนึ่งไงไทยลีกสองที่แม่งโอ้โหระนองอะไรอะเชียงใหม่
ไกลไกล เชียงใหม่ ใช่ครับ
แม่งไปกันแบบโอ้โห
<chuckles>
101 7ย่านน้ำอ่ะไม่ล้าก็แย่แล้วเวลาจะไปแข่งเนี่ยแฟนคลับตามให้กำลังใจไหม
ตามครับก็แบบแฟนคลับต่างจังหวัดเขารอเจอใช่ใช่ครับ
จริงเหรอมีต่างจังหวัดด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์คือเราคิดว่าจะเป็นแบบแฟนคลับคนในขอนแก่น
<chuckles> มีแต่ขอนแก่นใช่ไหมอ๋อส่วนมากจะคนต่างจังหวัดนี่เขาแบบไม่เคยเจอพี่เขาอยากเจอเขาก็มาให้กำลังใจเยอะอยู่ครับแต่ว่า
คลิปที่ลงหรือว่าใน Facebook หรือว่าใน Instagram เนี่ยคนดูเยอะสุดเท่าไหร่
คลิปประมาณคลิปผมนะครับมันก็ประมาณหลักแสนครับหลักแสนครับหลักแสนครับ
รายการมันจะถึงแสนไหมเนี่ย
<chuckles> ถึงพี่ถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่วยโปรโมท
ได้ได้ได้ครับ
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่าน้องอายุยังน้อย
ครับ
อายุยังแบบ24มันยังสามารถที่จะแบบเติบโตไปได้อีก
ครับผม
มันก็เลยทำให้แบบคนก็ไปโฟกัสเรื่องนอกสนามมากกว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนในคลิปเลยพี่ไม่ ชอบแกล้งแล้วก็ชอบโดนแกล้งครับ
คือเป็นคนแบบว่าเป็นตัวโดน
ใช่ใช่ครับผม
<laughs> ถ้าในคณะตลกคือเขาเป็นตัวโดนเขาจะโดนคนอื่นกระทำ
ใช่ครับ แบบ เข้าได้กับทุกคนนะพี่
เคยมีคนไลค์รูปเยอะสุดเท่าไหร่ เคยสังเกตไหมใน Facebook ก็ได้
มันหลักหมื่นครับพี่ยังไม่ถึงใช่ใช่ครับแต่ยังไม่ถึง20,000
หลักหมื่นเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่รู้บอกว่ากูลงรูปเนี่ยหลักร้อยกูก็บุญแล้ว
<laughs> ผมนะครับมันก็ประมาณหลักแสนครับ
รายการกูจะถึงแสนเนี่ย เคยมีคนไลค์รูปเยอะสุดเท่าไหร่
หลักหมื่นครับพี่
รู้บอกว่ากูลงรูปเนี่ยหลักร้อยกูก็บุญแล้ว
ได้
อะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาติดตามเรา
ก็น่าจะเป็นบุคลิกส่วนตัวมากกว่า
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโจเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบว่า entertain
ใช่ครับไม่ค่อยซีเรียสแต่ฮาฮา
เวลามีเด็กๆทักเข้ามา direct เข้ามาแฟนอ่านไหม
ก็อ่านนะครับแต่ก็เข้าใจอยู่ครับ แต่ส่วนมากก็ค่อยไม่ได้จับโทรศัพท์
อ๋อไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรา
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ยุ่งกัน
เออเคยมีไดเรกแปลกๆไหม
เอาส่วนมากเลยขอเสื้อ
อ่า
ขอเสื้ออย่างเดียว
โอ้ยไม่แปลกหรอก ขอเสื้อใครก็ขอเสื้อ
<laughs> ขอเสื้อแบบทุกวันนะพี่ทุกวันแล้วก็วันละไม่ต่ำกว่า10
เออ
คนอ่ะ
เออ
ขอเสื้อแต่ถ้าเราแจกไปเราก็ต้องซื้อเองก็ไม่ไหวพี่แต่ก็
เออ เราแจก10 ตัวก็จะหมื่นละ
ใช่พี่ <laughs> อยากให้อยู่แต่มันก็ให้ไม่ได้ครับเสื้อ
อืม ทักมาขอเสื้อทักมาอีกพี่โจมีแฟนยังคะมีไหม
มีครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ตอบ
เฮ้ยมีเหรอ อ๋อไม่ตอบไม่ตอบตอบไปก็บ้านแตกสิวะใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> สนิทกับใครที่สุดในทีม
ครับพี่แมนครับโอ้ยโค้ชแมนโค้ชแมน
อ๋อ เอ้ยโค้ชแมนเอ้ยโค้ชแมนเนี่ยแอคเลยหน้าตึงชิบหายช่วงนี้โอ้โหพอเป็นโค้ชแบบ
ใช่ <laughs> โค้ชแมน <laughs> น่าเครียดแล้วครับช่วงนี้น่าเครียด
เอ้ยเมื่อก่อนแบบตอนเป็นนักเตะยังเอ้ยขำๆหยอกๆตอนนี้น่าเครียด
ใช่ใช่ครับ ครับน่าเครียด
โอ้ตายแล้วโค้ชแมน
<laughs> เอาไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้
อยากให้เลื่อนชั้น
<laughs> อยากเลื่อนชั้นอยู่ครับพี่
เออตัวเองก็จะได้แบบพิสูจน์ตัวเองด้วยไง
ครับแล้วก็ทีมมันก็แบบฐานแฟนคลับเยอะอย่างนี้เลื่อนชั้นมันก็แบบสีสันการ
อืม
ดูฟุตบอลมันก็จะแบบ
อืม
อัพขึ้นมากกว่าเดิมนะพี่
ใช่เพราะว่าที่ขอนแก่นคนก็บ้าดูบอลอยู่แล้วถูกว่า
ใช่ใช่ครับคนดูเยอะมาก
ถ้าได้เลื่อนชั้นเนี่ยมองภาพตัวเองไงเพราะว่าที่เราคุยกันครั้งที่แล้วคือโจ้บอกว่าผมอะอยากเลื่อนชั้นก่อนอยากเล่นไทยลีก
ต้องขึ้นให้ได้ครับพี่ปีนี้ ก็ มันก็ผมว่ามันยากอยู่นะครับ
ถ้าวัดกันจริงๆเราเป็นน้องใหม่ของฤดูกาลนี้ไง
ใช่ใช่ครับน้องใหม่
มันก็เจอทีมพวกเขี้ยวๆผลฟอร์มประมาณนี้อยู่หัวตารางประมาณนี้เคยไปถึงที่สองอ่ะมันก็
โอเคครับพี่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย
ถ้า อยู่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับพี่ถ้าขึ้นก็เป็นแบบโบนัสใช่
เออใช่ใช่เออถ้าเป็นตัวเราตัวพี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ เพราะว่าศึกษาอีกสักปีสองปี
สมมติว่า มันมีรูปหนึ่งที่พี่เห็นนะที่โจ้โพสต์ใน Instagram หรือ Facebook เนี่ยแหละ
ครับ
ที่เหมือนแบบว่าพอได้กลับไปอุ่นเครื่องที่สนามบุรีรัมย์แล้วอะ แล้วแบบเหมือนแบบสนามนี้คือความฝันเลย
อืม ใช่ใช่โอ้แต่ก่อนอยู่เป็นเด็กอยู่อะคาเดมี่บุรีรัมย์มันก็แบบไม่ค่อยได้เข้าสนามแข่งเลยนะพี่
สนามแข่งไม่ให้เข้าเหรอ
ใช่ใช่ครับไม่เคยไปซ้อม
เล่าได้ไหม
ใช่ไปส่วนมากแต่ไปซ้อมแต่ไอ แคมป์อะคาเดมี่มีสนามความฝันเราจะลงเตะสนามนี้สักครั้งนี้
ข้างนอก อ๋อคือเหมือนว่า
ใช่
academy เขาก็จะไปอยู่โซน academy เลย
ใช่ครับเป็นแคมป์ของเขาเลย
เขาจะเราเด็ก academy จะไม่ได้เห็น
ของรุ่นใหญ่เลยใช่ใช่ครับมันเขาแบ่งแยกกันไปเลย
รุ่นใหญ่เออใช่ป่ะ อ๋อแล้วพอได้กลับไปก็เลยแบบเรา
โอ้ดีใจพี่ดีใจ
ดีใจป่ะ
ดีใจมากครับผม
ถ้ายิ่งใส่ไปใส่เสื้อบุรีรัมย์กลับไปโอ้
โอ้โหยิ่งแบบ <laughs> โอ้สุดๆอะพี่
เฮ้ยคุณลุงเนวิน คุณลุงเนวินกล้า
แกต้องเห็นแกต้องเห็น
เป้าของตัวเองอะนอกจากพาทีมเลื่อนชั้นแล้วฝีเท้าอะคิดว่าพัฒนาขึ้นไหม
ก็น่าจะพัฒนาขึ้นอยู่ครับตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่คัดโนเนมขึ้นมาก็แบบเหมือนผมก็
เออ
คุยกับตัวเองอยู่ว่าแบบ มาไกลขนาดนี้แบบฝีเท้าก็คงแบบ อัพขึ้นแต่ก็ยังไม่สุด
เดี๋ยว มันยังไปได้ต่อ
เยอะใช่ใช่ครับมันก็แบบมันไม่มีที่สุดนะพี่ฝีมือ
อืมอืม
แต่โค้ชเขาก็พยายาม หาข้อแก้ไขที่เราแบบยังไม่เก่งยังมีผิดพลาดอยู่เขาก็แบบซ้อมให้เรา
ได้ยิงไหมโจ้ปีนี้
ยิงลูกหนึ่งครับผม
เกมไหน
เจออุทัยในบ้าน
แอสซิสต์กี่ลูก
แอสซิสต์6
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs> ช่วงแรกมาดีอยู่ <laughs> ช่วงแรก
ไม่แต่ช่วงแรกมัน top form ทั้งทีม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อย่างว่าแหละลีกมันคือถ้าเป็นแบบฤดูกาลปกติมันอาจจะไม่ได้เป็นทรงนี้นึกออกป่ะ
ใช่ใช่พี่ครับครับ
เพราะว่าถ้าแข่งกันแบบอาทิตย์สัปดาห์พ้นสัปดาห์มันยังมีเวลาที่จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรามาแก้ไขในจุดบกพร่องของเรา
ใช่ใช่ อันนี้เหมือนแบบใครมีตัวนักเตะเยอะแล้วก็นักเตะคุณภาพเยอะกว่ากันแบบนี้มันก็แบบวัดกันได้เลย
มากรุงเทพปกติเที่ยวไหน
โอ้โหไม่เคยมาเลยไม่เคยมาเที่ยวกรุงเทพเลยพี่ส่วนมากจะมาผ่านเฉย
เอานี่คือ มาแข่งแล้วก็
กลับแต่ผมไม่รู้นะกรุงเทพอยู่ที่ตรงไหนนี่ตอนนี้นี่ <laughs> ตอนกว่า
สะพานควายตรงนี้ตอนนี้สะพานควายตรงไว้สยามแล้วแต่เดี๋ยวคุณไม่ต้องห่วงครับผมการันตีว่าเดี๋ยวคุณได้มาเล่นที่กรุงเทพแน่นอน
อ๋อ <laughs> ดีดี
ผมการันตีว่าคุณได้มาเล่นที่กรุงเทพแน่นอนถึงคุณไม่เล่นกรุงเทพอ่ะคุณก็ไปทีมใหญ่กว่านี้
ครับผม
แล้วคุณจะรู้จักแสงสีสีวิไลที่นี่อย่าหลงก็พอ
อืม <laughs> ครับผมครับ
เพราะว่าผมมั่นใจว่าที่ขอนแก่นบันเทิงแล้ว
ครับ
ที่นี่ก็บันเทิงไม่แพ้กัน
อ๋อครับผม
<laughs>
<laughs> ขอนแก่นน่าจะแบบ ยังไม่เท่าที่นี่ครับผมว่า
ไม่เท่าแต่ใกล้เคียง
อ๋อ
ผมเนี่ยนะโจ้พี่เนี่ยชอบมากขอนแก่นช้างเผือกมันเยอะ
ใช่ ใช่มันเยอะ
<laughs> พี่เนี่ย
ไม่พี่เพิ่งไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ได้เพิ่งไปโอ้พี่ไปบ่อยถ้าสมมติไม่ไปอ่ะยูบาร์อ่ะเข้าไปเจอช้างเผือกบ้างไปนั่นโน่นนี่นั่นบ้างสนุก
อ๋อ อ๋อครับ อื ม
ไปขอนแก่นสนุกแต่ที่เนี่ยจะอีกแบบหนึ่งที่เนี่ยจะแบบว่ามีให้เลือกแบบหลากหลายเลย
อ๋อ
มึงมาเล่นกรุงเทพเดี๋ยวกูพามึงแต่ว่าไม่ใช่พาเที่ยวตอนแข่งนะ
<laughs> อ่า
ตอนปิดฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย relax บ้าง
ช่วงว่างๆครับอ๋อครับผม
relax บ้าง <laughs> ใส่อะไรอยู่ตอนเนี้ย
ได้ได้ได้ครับ ใช้ไนกี้ครับ
อ๋อไม่ใส่มิซูโน่หรอ
มันกัดพี่มันกัด
คือไม่ได้บอกของเขาไม่ดีนะ
ดีดีดีพี่ดี
ของเขาอะดีแต่ว่ามันไม่เข้ากับเราแค่นั้นเอง
ใช่ราคา ใช่ใช่ครับ แต่ผมเห็นคนอื่นใส่แม่งแบบเท่ว่ะเฟี้ยวว่ะจริงๆนะพี่ ผมอยากใส่อะมิโน่แบบใส่แล้วมันเท่ว่ะแต่แบบ
เอามันก็ลองแล้วไงเขาก็ส่งมาให้ใส่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ใส่ ทำไมมัน ออก
ทำไมกูไม่เฟี้ยวแบบเขา
ใช่ใช่ครับทำไม
<laughs>
ออกตัวช้าจังวะ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะตัวเองวะ
เออ มึงนี่โทษรองเท้า
ช่วงหลัง <laughs> แต่ช่วงหลังมาแบบ
<laughs> เออ
ทุกคู่อ่ะผมว่าต้องเป็นเพราะผมแล้วแหละ ผมเพิ่งได้มาใส่ไนกี้เนี่ยช่วงอยู่บุรีรัมย์ ใส่ก็ไม่ใส่ตัวท็อปไปนะตัวบวย <laughs> 2006 2008แต่ก่อน
อ๋อตัวบ๊วยเหรอ อ๋อเขาซื้อให้เหรอ
ใช่ซื้อเองพี่ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs>
<laughs> ไม่เคยได้ใส่
เพิ่งมาใส่ตัวท็อปนี่แหละ
ใช่ตอนนั้นเป็นบอลนักบอลอาชีพเลยพี่ใส่ตัวท็อปตัวท็อปมือสองแต่ก่อนอันดับแรกมือสอง3,000
เออเออ อ๋อ
กว่าบาทแพงแล้วนะพี่ตอนนั้นอ่ะใช่ใช่3,000
เออแพงแพง
กว่าบาท
เดี๋ยวนี้คุณเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคุณไม่ต้องเครียดโอ้โหเขาส่งรองเท้ามาให้ใส่
ขอบคุณเฮียซันครับ
<laughs>
<laughs> สีใหม่ออกมาแล้วครับ
เอ้ย เขาดูอ่ะเดี๋ยวเขาส่งมาให้เลย ทันจิโร่น่ารัก เดี๋ยวไปกินกาแฟกับโจ้แจ๋วก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยว ค่อยพบกันใหม่โจ้แจ๋วฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานฝากติดตาม Facebook นะครับผมโจไอสวิตไปพรมราชกับ Instagram ครับผมสวิต เขาเรียกว่าอะไรพี่ underscore
Underscore
32ครับแล้วก็ ผลงาน ฟุตบอลครับผมทีมขอนแก่นยูไนเต็ดครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
ครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ครับผม
นะครับช่องเราด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไปตามว่าคนต่อไปจะเป็นใครนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คือสวนจตุจักร แต่ตลาดมันจะเลยไปนิดนึง
เคยได้ยิน
ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมาอะไรพี่
โอ้ผมถือว่าผมเปิดโลกให้คุณนะโจ้แจ๋ว
เปิดโลกพี่เปิดโลก
เดี๋ยว พักปิดฤดูกาลอ่ะถ้าว่างอ่ะมากรุงเทพโทรบอกพี่เดี๋ยวพี่ take care เองน้อง
ครับผม
เดี๋ยวพี่พาเที่ยว
ขอบคุณมากครับ
ทั้งกลางวันกลางคืนเลย
กลางคืนพักผ่อนพี่
<laughs>